กัมมัฏฐานแก้อารมณ์ คำสอนโดยหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม การเจริญพระกรรมฐานนั้นพระพุทธเจ้าสอนให้เราแก้อารมณ์ให้แก้ปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นด้วยอารมณ์ อารมณ์ไม่ดีอารมณ์โกรธอารมณ์เสียใจ อารมณ์แค้นพยาบาทอาฆาตอิจฉาริษยา หรือทั้งโกรธทั้งเกลียดทั้งโกงและทั้งขี้เกียจมีพร้อม ถ้าเราปฏิบัติธรรมกรรมฐานได้ มันจะกำจัดอารมณ์นั้นไปหมด ถ้าอารมณ์ดีจะทำดีได้ทุกอย่างรู้ทุกอย่าง จะรู้ว่าเราไปโกงเขามามันไม่ดีเลย ถ้าจิตใจท่านได้ขั้นตอนของกรรมฐานสติปัฏฐานสี่ มีสติสัมปชัญญะทุกอิริยาบถ ท่านจะมีอารมณ์เสมอต้นเสมอปลาย จะไม่คิดร้ายต่อกัน จะมองคนในแง่ดีเสมอ เรามองคนด้วยหลักธรรมะ มองด้วยอารมณ์มองด้วยปัญญา อย่าไปมองคนเรื่องของกิเลสเป็นเหตุทำลายตัวเอง ไม่ใช่คนอื่นเขาทำลายเราเราเสียใจเราไม่สบายใจเพราะลูกน้องไม่รักกันเสียใจเพราะลูก เสียใจเพราะสามี ถ้าเรายังไม่กำจัดความเสียใจออกจากจิตใจแล้ว จิตใจท่านก็ไม่ดี ต้นไม้ที่มันงอหงิกเพราะมันแห้งน้ำ รากมันแห้งน้ำไม่หล่อเลี้ยงรากนั่นต้นไม้ก็นับวันจะเหี่ยวจะเฉาแล้วก็ตายลงไปแน่นอนที่สุด ชั้นใดก็ฉันนั้น พระพุทธเจ้าสอนให้สร้างอารมณ์ให้ดี การเจริญพระกรรมฐานอย่าให้อารมณ์ค้างสร้างอารมณ์เจริญสิกขาสามได้แก่ศีลสมาธิปัญญานั่นเอง โดยให้มีศีลมีสติสัมปชัญญะไม่ลดละภาวนา แล้วเราจะแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ปัญหาทางโลกก็ได้ ปัญหาทางธรรมะก็ได้ปัญหาภายในครอบครัวปัญหาในทางการค้าขาย มันจะมีคำถามคำตอบในตัวของมันเอง โดยใช้อริยสัจสี่ยกขึ้นมาเป็นหลักทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มันทุกข์เรื่องอะไรสาเหตุที่มาจากทุกข์ได้ด้วยการนำกายมาเป็นตัวกำหนดพระกรรมฐาน ตัวกำหนดแปลว่าตั้งสติ ตั้งสติแปลว่าใช้ปัญญารอบรู้ในกองสังขาร จุดมุ่งหมายที่ต้องการอ่านตัวให้ออกบอกตัวให้ได้ใช้ตัวให้เป็น ให้เห็นตัวตายจะได้คลายทิฏฐิมีทิฏฐิจะได้คลายทิ้งออกไป ดำริออกมาให้ชอบประกอบกุศล ท่านจะได้ผลเป็นอนันต์เป็นหลักฐานสำคัญประการหนึ่ง นี่คือจุดมุ่งหมายอันนั้น เพราะฉะนั้น ท่านสาธุชนทั้งหลาย ทั้งหญิงทั้งชายที่ท่านมาปฏิบัติกรรมฐานกันนั้น ถ้าอารมณ์ดีใจดีใจเย็น โรคภัยไข้เจ็บก็หายได้ บางคนอารมณ์ไม่ดีมองหน้าใครไม่ได้เกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เกลียดกัน ท่านสอนให้รักกันสอนให้มีเมตตาต่อกัน สอนให้เห็นอกเห็นใจกัน คนเราที่จะผูกพันกันได้จะเกิดความดีต่อกันได้ช่วยเหลือเขาแล้วเขาก็จะช่วยเหลือเรา มันก็เกิดความเห็นใจ เมื่อเกิดความเห็นใจแล้วต่างคนต่างช่วยเหลือกันมานานก็เห็นอกเห็นใจกัน แล้วความสงสารก็ตามเข้ามา คนเรา จึงจะอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข สามีภรรยา ถ้าเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันสงสารซึ่งกันและกัน ปรารถนาดีต่อกันด้วยเมตตา รับรองจะจากกันได้ยากเพราะความผูกพันในความดีมีต่อกันมานานแล้ว ตั้งแต่เริ่มแต่งงานจนมีลูกมีหลาน มีความเห็นอกเห็นใจ เมื่อตอนมีทุกข์มีร้อนเขาก็ช่วยเรา ช่วยเอาความทุกข์ออกจากใจอย่างนี้เรียกว่าเห็นอกเห็นใจในเมื่อเราเห็นอกเห็นใจกันแล้วก็ทำดีต่อกันไปเรื่อยๆ จะสงสารซึ่งกันและกัน จะเมตตาปราณีอารีเอื้อเฟื้อขาดเหลือคอยดูกันและกันเสมอ ฉะไหนเลยจะจากจะทิ้งกันไปได้ไม่มีทาง พี่น้องท้องเดียวกัน ไม่มีความเห็นอกเห็นใจกันมีแต่แย่งสมบัติกันเอารัดเอาเปรียบกัน เพราะขาดธรรมะข้อนี้ คือขาดธรรมะทางจิตใจ ทางจิตใจนี้สำคัญมาก จะไปหาหมอทางจิตวิทยาไม่ต้องไปเลย กรรมฐานสูงที่สุดแล้วในโลกที่พระพุทธเจ้ายกมรดกธรรมะให้แก่พุทธศาสนิกชนไว้ แต่เราเอามรดกของพระองค์ไปทิ้งเสียเช่นพระสงฆ์ท่านมอบมรดกมาพระก็ต้องเจริญกรรมฐาน พระบางวัดไม่มีการกระทำในเรื่องนี้วันพระออกไปเที่ยวนอกวัดอีกน่าเสียดายเวลาที่มีประโยชน์มาก เพราะฉะนั้นการเจริญกรรมฐานเป็นมรดกธรรมะของพระพุทธเจ้า มอบให้กับเรามาแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับเรา แล้วก็ให้เรานั้นรักกัน ถ้าเรามีสติปัญญาดีมีสติดีอารมณ์ดี จะมองคนในแง่ดีทันที ระหว่างพี่น้องกันไม่ถูกกัน ถ้ามาเจริญกรรมฐานจะเกิดเมตตาปราณีอารีเอื้อเฟื้อขาดเหลือคอยดูกัน เมตตากรุณาจะเกิดขึ้นทันทีเกิดขึ้นแก่ตัวของผู้ปฏิบัติธรรมะนั่นแหละ ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมะไม่ได้เป็นผลเป็นเรื่องเป็นราว อาตมาจะไม่เชื่อว่าท่านปฏิบัติได้สอบตก อดทนก็ไม่ได้ แล้วจะทำอะไรได้อีกหรือ จิตใจไม่ดีอารมณ์มันแกว่งก็ทำให้จิตใจตกกังวลเหมือนน้ำในตุ่มมันขุ่น คนให้มันขุ่น มองไม่เห็นก้นตุ่มชั้นใดใจคอที่ขุ่นมัวมันก็มองไม่เห็นก้อนโคลนก้อนตมแต่ประการใดก็เหมือนกับน้ำขุ่นมองไม่เห็นตัวปลาชั้นใดก็ฉันนั้น ท่านผู้ปฏิบัติธรรมะนุ่งขาวห่มขาว ถ้าท่านปฏิบัติได้ท่านก็จะเป็นคนเรียบร้อย จะเดินก็จะเรียบร้อยมีสติจะหยิบอะไรจะทำอะไร ก็มีสติสำรวมอยู่เสมอ ธรรมะทำให้เกิดการสำรวมสังวรระวัง มีสติขึ้นตั้ง สัมปชัญญะก็พิจารณา โดยโยนิโสมนสิการ จิตใจท่านก็จะดีมีปัญญา ท่านก็จะแก้ปัญหาได้สมปรารถนาทุกประการ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญ น่าเสียดาย มีตำราอยู่ในตัวคือปฏิบัติธรรมะแต่กลับไปหาไปให้พระให้สะเดาะเคราะห์ น่าเสียดายเคราะห์หามยามร้ายที่มีกับเราใครเป็นผู้ทำ เราเป็นผู้กระทำเราก็ต้องแก้เอง ไม่ใช่ให้คนอื่นเขามาแก้ให้เราได้ เพราะเวรกรรมตามสนองเรามาเมื่อชาติก่อน เรียกว่าวิบากกรรมตามมาถึงตัวเราแล้ว เราก็ต้องแก้โดยการยอมรับกรรมนั้นๆถ้าเราทำกรรมฐานได้ เราจะนึกถึงกรรมที่เราได้สร้างแล้วจะไม่ปฏิเสธทุกข้อหา บางคนไม่สนใจเรื่องนี้มานั่งอยากไปสวรรค์นิพพาน แต่ไม่แก้ปัญหาชีวิตเสียก่อนแล้วจะได้ผลอะไร คนแปลว่ามีปัญหาแปลว่ายุ่ง ท่านสาธุชนที่รัก เราจะทำอะไรก็มีแต่อุปสรรคต้องเหนื่อยยากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเสวยพระชาติมาอเนกอนันตการถึง80อสงไขย จึงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า มาพระชาติสุดท้ายเป็นพระเวสสันดรลำบากลำบนมากมายแต่ท่านก็อดทนได้ นี่แหละ เรามาเจริญกรรมฐานมาสร้างบารมี ญาติโยมทั้งหลายโปรดตั้งใจมาสร้างบารมี ไม่ใช่มาเที่ยวเล่นแล้วมาคุยกันจะเสียใจนะเสียเวลาที่มีประโยชน์มากนักนี้แหละ คนบางคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ตาม ต้องมีบารมีมาต้องมีความเพียรสูงต้องทำมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากเรียกว่า บารมีธรรมเช่นศีลบารมีทานบารมี แล้วก็ภาวนาบารมีขันติบารมีอดทนอดกลั้นทุกๆอย่าง ถ้าเราไม่มีความเพียรแล้ว จะมีความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไร ความสำเร็จในชีวิตต้องอาศัยบารมีอันนี้ โบราณท่านว่าไว้ ฝนทั่งให้เป็นเข็มแสนจะยาก ทั่งก็คือทั่งที่ใช้ตีเหล็กอันใหญ่เบ้อเร่อนี่แหละ เอาไปฝนให้มันเป็นเข็ม กว่าจะเป็นเข็มได้ต้องใช้เวลานานแสนนาน เราจะมาเจริญกรรมฐานแค่7 วัน ถ้าฝนทั่งใช้เวลาเท่าไหร่จะเป็นเข็มได้ อย่างนี้เป็นต้น ท่านต้องทำตลอดไป เมื่อท่านกลับไปบ้าน กลับไปก็ต้องเดินจงกรม นั่งกรรมฐาน เวลาก่อนนอนทุกวัน ท่านจะยืนหนอ5 ครั้งก็ได้ ทบทวนชีวิตของเรา ไม่อย่างนั้นท่านจะไม่พบกับความจริงของชีวิต จะพบแต่สิ่งที่เป็นของปลอม ของปลอมนี้ชอบสบาย ของจริงชอบลำบาก ตากแดดตากฝนทนลำบากได้ทั้งนั้น นั่นคือของจริง ของจริงมันทน ของปลอมมันไม่ทน ยกตัวอย่างเสื้อผ้า เสื้อผ้าที่เนื้อดีๆ ใช้ดูสิ มันทนไหม เสื้อผ้าราคาถูกมันก็ไม่ทน เหมือนคนเราเช่นเดียวกัน นั่งก็ไม่ทน เดินจงกรมก็ไม่ทน เลิกแล้ว อดทนไม่ไหวแล้ว ท่านจะได้อะไร ท่านจะไม่ได้อะไรเลย ก็ขอฝากไว้ ไม่อย่างนั้นแล้ว คนรวยกันหมดทุกคนสิ เพราะมันไม่ทน อดทนกันไม่ได้ พออดทนไม่ได้ก็เลิกเลย ก็เลยไม่รวย พ่อค้าแม่ค้า คนจีนกับคนไทยต่างกัน คนไทยพ่อค้าขายขาดทุนเลิกเลย ทางนี้ขาดทุนเลิกอีก แต่คนจีนอาตมาเคยได้ยินเขาพูดให้ฟัง ต้องทนต่อไป ขาดทุนต้องแก้ไขว่ามันขาดทุนเรื่องอะไร หาที่มาที่ไปสิ ไม่ดีตรงไหน เราก็แก้ไขตรงนั้น ขาดทุนอีกก็หาว่าขาดทุนตรงไหน แล้วก็แก้ไขต่อไป เหมือนชีวิตของคนเราเช่นเดียวกัน ท่านสาธุชนทั้งหลาย มันมีปัญหาตรงไหนก็แก้ที่ตรงปัญหานั้นๆ แต่เราก็ไม่แก้ปัญหากัน แล้วเราจะได้อะไรหรือ เราจะไม่ได้อะไรเลย ขอฝากท่านไว้ทั้งหลาย ต้องอดทนทุกอย่าง ต้องลำบากลำบนตลอดมาเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นเราก็ต้องตายไปแล้ว อาตมาเคยไปเดินธุดงค์ต้องตากแดดตากฝนตากลม ต้องอดทน ไม่ได้ฉันข้าว7 วันก็มี ไม่สามารถไปบิณฑบาตได้7 วัน 7 คืน เราถึงได้รู้ว่า อ๋อ ปลาขึ้นไปบนยอดเขาได้ ปลาทวนน้ำก็ขึ้นไปอยู่บนเขาได้ ฉะนั้นการเจริญพระกรรมฐานเป็นบทความสำคัญทำให้เรามีฐานที่ดี ทำให้เรานั้นอดทนทำให้เราระลึกชาติระลึกชีวิตได้ ให้มีความสงบในชีวิต ถ้าเรามีสมาธิภาวนาแล้วเกิดความสงบจะระลึกชาติระลึกชีวิตได้ว่า เมื่อ5 ปีมาแล้วเราทำอะไรบ้างก็บอกมาเป็นขั้นเป็นตอนทีละปีทีละปีสรุปมาทีละปีเราทำผิดมาจะบอกเราได้ชัดเจนมากนี่ข้อหนึ่ง ประการที่สองเราเจริญสติปัฏฐานสี่ทางสายเอกของพระพุทธเจ้าอยู่ในมรรคแปดก็จะรู้เลยว่าพระพุทธเจ้าสอนเหตุสอนผล เมื่อก่อนนี้เราเป็นคนไม่มีเหตุมีผลใครๆพูดอะไรก็โกรธใครพูดอะไรที่ไม่ไตร่ตรองไม่พิจารณาโดยปัญญา เลยโกรธคนนู้นคนนี้ เกลียดคนนั้นคนนี้ นี่เป็นเพราะว่าเราเป็นคนไม่มีหลักไม่มีฐานนั่นเอง
ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลายสุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยอำนวยอวยชัยให้ท่านที่ได้ฟังธรรมานี้จนจบจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและการดำรงชีวิตอยู่ดีมีโชคด้วยเทอญช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เป็นธรรมทานแก่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วยได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ